ที่ประสบปัญหารดน้ำต้นไม้ แล้วดินในกระถางกระเด็นออกมาบ้าง ขอแนะนำนี่เลย หัวฉีดน้ำอเนกประสงค์ยี่ห้อ ingco ผลิตจากพลาสติก ABS ด้ามจับหุ้มยาง TPR ทำให้จับกระชับมือไม่หลุดง่าย ส่วนวิธีการต่อเข้ากับสายยางก็ง่ายแสนง่าย แค่สวมปลอกรัดเข้าไปก่อน แล้วเอาจุกก้นหัวฉีดเสียบใส่ เสร็จแล้วขันปลอกรัดให้แน่นแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตรูปแบบของน้ำเพียงแค่ปรับตรงปลอกสีดำของหัวฉีดที่ปรับได้ 9 แบบ นี่แบบที่ 1 นี่แบบที่ 2 นี่แบบที่ 3 นี่แบบที่ 4 นี่แบบที่ 5 นี่แบบที่ 6 นี่แบบที่ 7 อันนี้แบบที่ 8 อันนี้แบบที่ 9 โอเคครับ จบแล้ว ตรงด้ามบีบมีตัวล็อกด้าม เวลาเรารดน้ำหรือฉีดน้ำเป็นเวลานานๆ ก็ใช้ตัวล็อกนี้ได้ เวลาคลายล็อกก็แค่บีบเอาด้ามไว้ แล้วเขี่ยตัวสแตนเลสขึ้นแค่นี้ มา เรามาลองรดน้ำต้นไม้ดู ผมจะใช้แบบให้น้ำออกมาแบบ shower นะครับ โอเคเลย น้ำออกมาเป็นฝอยละเอียดมาก ส่วนรูปแบบของน้ำที่ออกมานี้ ก็สามารถนำไปฉีดตามลักษณะที่เราจะฉีด เช่น ล้างรถ ล้างพื้น ทำความสะอาดสิ่งสกปรกต่างๆ ก็ปรับตามความเหมาะสม แต่ถ้าเอาไปล้างใจต้องใช้อย่างอื่นฉีดแทนนะครับ เฮ้อ นอกเรื่องอีกแล้วกู ก็อย่างรดน้ำต้นไม้เนี่ย ก็ใช้รูแบบที่เป็นฝอยๆนะครับ อ๋อ ก็สังเกตดูเศษหินเศษดินที่อยู่ตรงหน้ากระถางเนี่ยครับ ก็ไม่ได้กระเด็นออกมาเยอะเท่าไหร่เหมือนตอนใช้หัวรดน้ำแบบเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่ปลูกต้นไม้ปลูกผัก หรือเอาไปล้างรถหรือฉีดพ่นอะไรต่างๆ แล้วอยากจะนำไปทดลองใช้ดู คลิกลิงก์ที่ตะกร้าสีเหลืองนี่ได้เลยครับ